สวัสดีครับมาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมานำเสนอวิธีการประดิษฐ์ขันหมากเบงนะครับเรามาเรียนรู้ขั้นตอนการทำไปพร้อมๆกันเลยครับการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับฉีกใบตองขนาดความกว้าง7นิ้วครับความยาว8นิ้วขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะม้วนเป็นกรวยนะครับ เป็นตัวยอดขันหมากเบงนะครับวิธีการม้วนนะครับเริ่มม้วนจากฝั่งริมอ่อนนะครับ คือฝั่งหางใบตองฝั่งนี้นะครับม้วนเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องชิดมากนะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บครับ ก็จะได้กรวยลักษณะนี้นะครับ ต่อไปครับ ฉีกใบตองขนาดความกว้าง3นิ้วนะครับจากนั้นตัดให้ได้ความยาว7นิ้วครับตัวนี้จะใช้พับกลีบหมากเบงนะครับ วิธีการพับ เราจะเริ่มจากพับฝั่งซ้ายเข้ามาครับเฉียงเข้ามาแบบนี้ครับฝั่งขวา แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วประกบเข้าไปกับ ตัวกรวยนะครับ แล้วใช้แม็กเย็บครับ พับมาอีกกลีบหนึ่งครับ เราจะประกบฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้าม แบบนี้นะครับ กลีบที่3นะครับสับวาง กลีบที่4ครับสับวาง แบบนี้นะครับทั้ง4กลีบในชั้นแรก ต่อไปนะครับชั้นที่2ครับ เราจะวางกลีบชั้นที่2สับวางนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วแม็กครับ ชั้นที่3ครับ เราจะทำแบบนี้จำนวน9ชั้นนะครับ ชั้นที่4นะครับ ขออนุญาตครับ ชั้นต่อไปครับ ชั้นที่5 ต่อไปชั้นที่6ครับ ชั้นที่6ครบแล้วต่อไปชั้นที่7ครับ เราจะทำจำนวน9ชั้นนะครับ ต่อไปชั้นที่8ครับ ชั้นสุดท้ายครับชั้นที่9ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครบจำนวนทั้ง 9 ชั้นแล้วนะครับ ต่อไปครับวิธีการเก็บชิ้นงานนะครับ เก็บในส่วนของส่วนนี้นะครับ เราฉีกใบตองขนาดความกว้างนะครับ 4 นิ้วครับจำนวน 2 แผ่น เราจะใช้ใบตองซ้อนกันแบบนี้นะครับ จากนั้นครับ ทำแบบนี้นะครับ พันรอบเลยครับ ฝั่งนี้พับริมเข้าไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงส่วนฐาน เจียนใบตองออกนะครับ ให้สามารถตั้งกับพื้นได้นะครับ สามารถตั้งกับพื้นได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ คือกลวยขันหมากเบง ครับในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการประดับตกแต่งดอกไม้ครับ เราจะใช้ดอกเข็มสีเหลืองนะครับ ในการประดับตกแต่งขันหมากเบงครับ เราก็แกะเอาเฉพาะดอกแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ตรงยอดนะครับ ยอดกลีบนะครับ มันจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดจะนำไปประยุกต์ ใช้ดอกไม้ชนิดอื่นมาตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ก็สวยงามไม่แพ้กันครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละท่านเลยนะครับ ตกแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าจะตกแต่งให้แตกต่างไปจากนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของช่างผู้ประดิษฐ์นะครับ ครับตอนนี้เราก็ประดับตกแต่งดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ดอกไม้ที่เราจะใช้ในการเสียบตกแต่งยอดขันหมากเบงนะครับ เราจะใช้ดอกลีลาวดีนะครับ ใช้ดอกเล็กๆพอครับ ตัดก้านออกเล็กน้อยครับ ใช้ไม้ปลายแหลมนะครับ เสียบต่อก้านขึ้นไปแบบนี้นะครับ ต่อไปใช้ดอกตูมครับ ดอกตูมแบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ดึงกลีบออกนะครับ เสียบต่อยอดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ดอกตูมอีกหนึ่งดอกครับ ครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะนำมาเสียบที่ ยอดขันหมากเบงครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขันหมากเบงของเรา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ